สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวกับดิฉันสวรักษ์คำหวานรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะรัฐบาลเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดต่อเนื่องค่ะแม้อยู่ในช่วงสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาโดยกองกำลังผาเมืองจับกุมยาบ้ากว่า1ล้านเม็ดเผยยอดจับกุมยาเสพติดแล้วกว่า 3.2 หมื่นล้านบาทนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามีกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดฉวยโอกาสลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากแนวชายแดนโดยใช้ช่องทางธรรมชาติเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยทั้งนี้ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคม 2568 ที่ผ่านมากองร้อยทหารม้าที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพได้ปฏิบัติการลาดตระเวนเฝ้าระวังเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดบริเวณเส้นทางพระธาตุดอยอ่างค้างและเส้นทางแยกบ้านหลวงตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พบกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจึงได้วางกำลังเข้าควบคุมพื้นที่เกิดเหตุไว้และได้ทำการเข้าตรวจสอบของกลางในพื้นที่เกิดเหตุตรวจพบเป้สะพายหลังจำนวน9เป้ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทที่1หรือยาบ้าเป้ละ 150,000 เม็ดรวมประมาณทั้งสิ้น 1,350,000 เม็ดโดยเจ้าหน้าที่ทหารได้ทำการตรวจยึดยาเสพติดดังกล่าวและได้นำของกลางส่งให้กับสถานีตำรวจภูธรฝางเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนายอนุกูลกล่าวต่อว่าจากนโยบายการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลอย่างเข้มข้นส่งผลให้สามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้อย่างเป็นรูปธรรมตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 จนถึงปัจจุบันหน่วยกองร้อยทหารม้าที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพสามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้ 360 ครั้งจับกุมผู้ต้องหาได้ 381 คนตรวจยึดยาบ้าได้ 153,702,011 เม็ดเฮโรอีน 145.8 กิโลกรัม ไอซ์ 8,192 กิโลกรัม ฝิ่น 93.5 กิโลกรัม และเคตามีน 696 กิโลกรัม ซึ่งหากยาเสพติดที่ตรวจยึดได้ดังกล่าว ถูกลำเลียงเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานคร จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจจากมูลค่าของยาเสพติดที่จำหน่ายถึง 32,093,428,650 บาทค่ะ นายอนุกูลระบุว่ารัฐบาลเน้นย้ำให้ทุกหน่วยในพื้นที่ชายแดนดำเนินตามนโยบายการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้น เพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชน ถึงแม้อยู่ในช่วงสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชา รัฐบาลโดยหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยังคงเดินหน้าร่วมมือสกัดกั้น ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ขอความร่วมมือประชาชนร่วมเป็นส่วนสำคัญในการแจ้งเบาะแสยาเสพติด ดังนี้ 1. ผ่านสายด่วน 1386 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และโทรฟรีทุกเครือข่าย 2. ทำหนังสือร้องเรียนถึงสำนักงานปปส.ส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค 3. แจ้งเบาะแสด้วยตนเองได้ที่สำนักงานปปส.ส่วนกลาง หรือส่วนภูมิภาค และ 4. การแจ้งผ่านเว็บไซต์ปปส.ค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ย้ำหน่วยงานในสังกัดเข้มการปฏิบัติตามมาตรการจัดการเวชระเบียน หลังเกิดโรงพยาบาลเอกชนทำเวชระเบียนผู้ป่วยหลุด รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเผยมีข้อสั่งการถึงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด สำนักงานเขตสุขภาพและผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุกแห่งให้เข้มงวด 6 มาตรการจัดการเวชระเบียน เพื่อป้องกันการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วย ย้ำทำตามแนวทางการเก็บรักษาและการลบทำลายข้อมูล กรณีใช้ผู้รับจ้างทำลายเอกสาร ต้องมีมาตรการควบคุมกำกับ มีข้อตกลงประมวลผล ข้อมูลส่วนบุคคล และรักษาความลับหลังเกิดเหตุโรงพยาบาลเอกชนทำเวชระเบียนผู้ป่วยหลุดกว่า 1,000 ฉบับ ในขั้นตอนส่งทำลายเอกสารค่ะ นายแพทย์วิรวุฒิ อิ่มสำราญ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงกรณีสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือสคส.ดำเนินการทางกฎหมายกับโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งปรากฏภาพถุงขนมทำจากเอกสารเวชระเบียนของผู้ป่วยเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย และจากการตรวจสอบพบว่ามีเอกสารเวชระเบียนของผู้ป่วยหลุดไปกว่า 1,000 ฉบับ ในขั้นตอนการส่งทำลายเอกสาร โดยลงโทษปรับเป็นเงิน 1.2 ล้านบาท ว่ากระทรวงสาธารณสุขได้ย้ำหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ในสังกัดให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วย และการปฏิบัติตามมาตรการการจัดเวชระเบียนเพื่อป้องกันการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562 อย่างเคร่งครัด ล่าสุดได้มีข้อสั่งการเน้นย้ำมาตรการการจัดการเวชระเบียนเพื่อป้องกันการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลส่งถึงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตสุขภาพที่ 1 ถึง 12 ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทั่วไป และผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่ง ให้ดำเนินการดังนี้ค่ะ 1. กำชับหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ในสังกัดดำเนินการจัดการเวชระเบียน เพื่อป้องกันการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัด ตามมาตรา 26 27 และ 37 แห่งพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562 มาตรา 9 แห่งพรบสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2550 และข้อ 17 ตามข้อบังคับแพทยสภา ว่าด้วยการรักษาจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม พุทธศักราช 2565 2. สร้างความตระหนักให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน ในการตรวจสอบเอกสารก่อนนำไปใช้ซ้ำทุกครั้ง 3. มีกระบวนการและระเบียบขั้นตอนในการทำลายเอกสารอย่างเหมาะสม โดยศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ได้จัดทำแนวทางการเก็บรักษาและการลบทำลายข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งหน่วยงานสามารถประยุกต์ใช้ในการดำเนินการได้ 4. ในกรณีที่ใช้ผู้รับจ้างทำลายเอกสาร ต้องมีมาตรการควบคุมกำกับ และมีข้อตกลงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ระหว่างหน่วยงานกับผู้รับจ้าง ซึ่งศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้มีหนังสือแจ้งเกี่ยวกับข้อตกลงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล และสัญญาการรักษาข้อมูลที่เป็นความลับ ส่งถึงหน่วยงานต่างๆในสังกัด เพื่อใช้เป็นแนวทางในการว่าจ้างทำลายเอกสารไปแล้ว 5. มอบหมายผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบการทำลายเอกสารเวชระเบียน ซึ่งอาจดำเนินการในรูปคณะกรรมการหรือตัวบุคคล ตามความเหมาะสมของบริบทหน่วยงาน และ 6. ประชาสัมพันธ์ข่าวกรณีตัวอย่าง เพื่อสร้างความตระหนักให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ จับโรงงานกระดาษจีนเถื่อนที่จังหวัดสมุทรปราการ จากการที่ประชาชนร้องเรียนน้ำเสียผ่านไลน์แจ้งอุดค่ะ นายพงษ์พลยอดเมืองเจริญ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และโฆษกกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่า เมื่อเร็วๆนี้ได้มีประชาชนแจ้งเบาะแสผ่านแพลตฟอร์มแจ้งอุดที่ทางนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจัดตั้งขึ้น เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ร้องเรียนเรื่องปัญหาอุตสาหกรรม ว่าพบมีการปล่อยน้ำเสียลงในลำน้ำสาธารณะที่อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ หลังได้รับเรื่องร้องเรียนทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธงซึ่งเป็นผู้ดูแลพื้นที่ดังกล่าวเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วน พบว่ามีแหล่งน้ำเสียมาจากโรงงานบริษัทหัวผูเปเปอร์ไทยแลนด์จำกัด ตั้งอยู่ที่ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ มีกรรมการบริษัทชื่อนายฉวนหลี่ ประกอบกิจการผลิตกระดาษลูกฟูก โดยไม่ได้ขออนุญาต ซึ่งมีความผิดตามพรบโรงงานพุทธศักราช 2535 จากการตรวจสอบพบของเสียในพื้นที่จริง จึงได้เก็บตัวอย่างของเสียที่เกิดจากการประกอบกิจการ ส่งไปตรวจวิเคราะห์ เพื่อประกอบการพิจารณาตามกฎหมาย และได้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรบางเสาธง เพื่อดำเนินคดีกับบริษัทแล้วจำนวนรวม2ข้อหาดังนี้ 1. ตั้งโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาต โทษจำคุก 2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. ประกอบกิจการโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาต โทษจำคุก 2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยนายพงพลกล่าวว่าโรงงานแห่งนี้มีการลักลอบดำเนินกิจการ เดินเครื่องจักรโดยไม่ได้ขออนุญาต เป็นเวลากว่า 2 ปี และไม่มีระบบบำบัดใดๆ แอบปล่อยน้ำเสียที่อาจจะเจือปนโลหะหนักลงแม่น้ำลำธารสาธารณะ ซึ่งจะส่งผลเสียกับสุขภาพของประชาชน จึงให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีทั้งจำและปรับตามที่กฎหมายกำหนดโดยเด็ดขาด ทั้งนี้ต้องขอบคุณประชาชนที่ช่วยแจ้งเบาะแสสำคัญผ่านทางแจ้งอุดอีกครั้ง ในกรณีนี้ใช้กระบวนการเพียงแค่ 5 วันเท่านั้น ตั้งแต่ขั้นตอนเข้าตรวจสอบ การแจ้งจับและปิดโรงงาน ทำให้ผู้เดือดร้อนได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้หากประชาชนมีเบาะแสเกี่ยวกับโรงงานเถื่อน โรงงานปล่อยมลพิษ หรือได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบกิจการ สามารถแจ้งเหตุมาได้ที่ไลน์แจ้งอุดค่ะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งเป็นช่องทางที่รวดเร็วที่สุด เชื่อมโยงกับชุดปฏิบัติการสุดซอย ที่ผ่านมามีผู้ร้องเรียนผ่านแจ้งอุดที่เพิ่งเปิดตัวช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จำนวนทั้งสิ้น 1,341 เรื่อง มากกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วเกือบ 5 เท่า แสดงถึงความตื่นตัวของประชาชน ในการมีส่วนร่วมแก้ปัญหา เรื่องทุนเทาและอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญที่ไม่มีความรับผิดชอบร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นอย่างดีค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะ คุณผู้ฟังคะในส่วนของคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแก้ไขสัญญาเปลี่ยนเครื่องยนต์เรือดำน้ำ โดยพลเรือตรีปารัตน์ รัตนชัยพันธ์ รองโฆษกกองทัพเรือ กล่าวว่ากองทัพเรือขอขอบคุณคณะรัฐมนตรีที่ได้มีมติเห็นชอบให้แก้ไขข้อตกลง เปลี่ยนเครื่องยนต์ขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และขยายระยะเวลาการส่งมอบเรือดำน้ำ ซึ่งทำให้กองทัพเรือสามารถเดินหน้าโครงการจัดหาเรือดำน้ำได้ และจะทำให้กองทัพเรือมีขีดความสามารถของกำลังทางเรือที่ครบสมบูรณ์ทั้งมิติผิวน้ำ มิติเหนือน้ำ และมิติใต้น้ำค่ะ รวมทั้งเป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านความมั่นคง และรักษาผลประโยชน์ทางทะเลของประเทศเพิ่มมากขึ้นด้วย ทั้งนี้การดำเนินการแก้ไขข้อตกลง เป็นไปด้วยความรอบคอบ โปร่งใส ภายใต้กรอบกฎหมาย โดยผ่านการพิจารณาจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องตามขั้นตอน จนสามารถเสนอขอความเห็นจากคณะรัฐมนตรี กองทัพเรือขอยืนยันว่านโยบายควบคุมการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหภาพยุโรปที่ได้ประกาศนั้นเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2562 ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังจากการลงนามในข้อตกลงจ้างสร้างเรือดำน้ำ ซึ่งมีผลเมื่อปี 2560 ดังนี้ จึงมีความจำเป็นต้องแก้ไขข้อตกลง และการแก้ไขข้อตกลงในครั้งนี้ยังได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมต่างๆ ได้แก่การขยายระยะเวลาการรับประกันและอะไหล่ การฝึกอบรมกำลังพล และสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ รวมถึงการสนับสนุนเครื่องฝึกจำลอง ควบคุมเรือดำน้ำ เพื่อเป็นการเสริมสร้างประสิทธิภาพและความพร้อมของเรือดำน้ำอย่างยั่งยืน รวมทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเรือดำน้ำในอนาคต สำหรับเครื่องยนต์ขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่จะใช้กับเรือดำน้ำได้รับการตรวจทดสอบทดลองคุณภาพแล้วมีขีดสมรรถนะและความปลอดภัยเทียบเท่าหรือดีกว่ารุ่นเดิมและได้รับการรับรองจากสถาบันจัดชั้นเรือระดับโลกคือ Royal Register สหราชอาณาจักรรวมทั้งได้มีการใช้งานจริงในเรือดำน้ำของประเทศคู่สัญญารายอื่นซึ่งเป็นแบบเดียวกันกับที่กองทัพเรือจัดหาขอให้พี่น้องประชาชนจงเชื่อมั่นกองทัพเรือพร้อมที่จะใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ให้คุ้มค่ามากที่สุดเพื่อปกป้องเอกราชอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลรวมทั้งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกสถานการณ์ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการรับฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับในวันนี้ดิฉันเสาวลักษณ์คำหวานและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้งที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมรักไทยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา พวกเราต่างคนพร้อมใจโน้มถวายพระพรให้พระองค์ ทรงพระเจริญ